อันนี้เขาเอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเอาห่างๆไงจักหน่อยก็ได้ครับ เอาเส้นกลาง คันนั้นนะครับคันนั้นมันถือดูนะครับ เขาสูงๆนะครับนั่นแหละครับถือต่อกันสี่หาหลังปลาอยู่หันหลายแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับมีแต่รุ่นแขนครับ อายุยานนี่มีแต่รุ่นผัดรุ่นปีแข้งนี่ครับ ใส่ถือมาแล้วครับเอ้า เป็นไงล่ะครับ เขากำลังมันครับ คันนี้เขาสิบ่ทันใส่ไปครับเพราะว่าเขาใส่ฝั่งนั้นครับ นี่เขาสิไปข้ามไป คันที่ครับผม แล้วก็สิไล่ขึ้นไปขึ้นที่ครับ ไม่ใส่ไปบ่ทันกู้อยู่ครับเดี๋ยวสิใช้ง่ายมันอยู่ครับ
โอ้ เบ็ดขาดแล้วตัวน่ะ ขาดไป
ยังบ่ครับยังบ่ทันขาดเลยครับ
บ่
ของหลานครับ
เอาใส่ใส่เงี้ยไว้ใส่เงี้ยไว้
มันปักไว้เดี๋ยวสิใส่เงียไว้ให้มันครับ หลานน้อยหลานชาย อายุหกขวบครับแต่ว่ามันขนาดผมยังยานมันตกน้ำอยู่ครับ มันลอยมาใส่เบ็ดผู้เดียวครับ มันก็น้ำนี่ครับผม ว่ามันมีถึง มีโครงการว่าสิเฮ็ดอีปูเลี้ยงอยู่ครับผมสิ ลองเฮ็ดกระชังมึงอยู่ครับ กบก็เลี้ยงมาแล้วครับปลาก็หลายเป็ดก็หลายครับ แต่อยากลองเบิ่ง อีปูนี่แหละครับ อีปูกับบักหอยจูบ ไปหาซื้อบ่มีขายไหมครับพี่น้อง โอ้กิ กิริโตะมีแต่ไข่ครับอ้วนปักเลยครับ ต่อกันอีกจากคลิปแล้วครับเนาะเดี๋ยวเรากลับมายามแล้วก็ใส่พร้อมอีกครับ
อันนี้ใส่ได้จากหลังประมาณจากหลังนี่
นี่ประมาณจะ เกือบยี่สิบลังครับผม เดี๋ยวเราจังมาใส่ต่อนะครับเนาะ มันนี่มันเดี๋ยวบ่เห็นครับไฟไฟกับบ่ได้เอามานำ เดี๋ยวเดี๋ยวจังว่ากันต่อครับผม
เอาครับพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็
แต่ว่าขาดบ่ได้คือนี่นะครับน้ำเปล่าแก้วน้อยๆนี่แหละครับ
น้ำเปล่าว่าซั่นว่าเอาน้ำเปล่ามันก็มีน้ำสองแก้วฮะ
น้ำเปล่าจังว่า เฮ้ย ถ้าสิกินแก้วใดก่อนก็ขอกินแก้วนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ
<laughs> เฮ้ยพุ่นล่ะพี่น้องดู อันนี้ก้อยบ้าพุ่นล่ะ อู้ ก้อนไปยำเบ็ดพี่น้อง อันนี้ ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง
แปลกครับก็เลย นี่ไหลบ่ได้ครับรู้สึกว่ามัน มันหนักมือครับ วันนี้ก็ วันนี้ยาม รอบนี้ก็ต้องติดตามกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราก็สิฮ้องท้องจักหน่อยแล้วก็สิออกรอบเบ็ดเรา สิเป็นจั่งใดก็คอยติดตามกันเด้อเดี๋ยวให้เราฮ้องท้องจักหน่อยเนาะครับเนาะพี่น้องครับ หัดเบ็ด ครับตอนนี้เรามา ยามเบ็ดหลังแรกเนาะครับเนาะ แต่รู้สึกว่ามันอันนี้เงี้ยว บ่ดิ้นครับเพราะว่ามันตายก่อน กลางเบิ่งครับให้มันลอยเบิ่งตัวนี้ตายครับเงี้ยวเขาตาย มัน มันกบหลายครับแต่บ่ได้ใส่จักเกียครับ สู่กันต่อไปครับพี่น้อง บ่ได้แง้งครับเบิ่งตากบครับสนใจแตะเบ็ดครับ เลยบ่เห็นฮอดกบครับผม เนี่ยข้างฟ้าเด้อเบ็ดข้างฟ้าเลยครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับเด้อครับ ตัวนี้เบ็ดข้างฟ้าเลยครับ อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเงียบๆครับมัน
ไป
เดี๋ยวเอามาเบิ่งหลังนี่ครับเอาขึ้นดินครับพี่น้องโอ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วบาดนี้
้มีแล้วครับมีแต้มแล้วครับเอาครับ
เอาแล้วบาดนี้เอาแล้วบาดนี้
อ้าวเบิ่งได้เลยครับ เนี่ยกิริเฮาทำงานแล้วครับเอาดูตัวครับดูตัวครับโอ้มันกินบนลึกปานไหนเด้อครับพี่น้อง
โอ้โอ้
โอ้เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำการนะครับ
เอาเกี่ยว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  เอามันหลุดที่จัน
บ่ทันหลุดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาคอยนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่ง แต่ว่ากินบนลึกเด้อครับตัวนี้ครับ โอ้ตาเด้อครับพี่น้องครับอ้าวดูครับ
โอ้
ผลงานวันนี้ครับ ขออยากประโยคสูงเลยครับอย่ามันหลุดครับเพราะมันกินมินๆครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ แต้มแรกของเฮามาแล้วครับผม ใส่สวยๆครับ ครับผม ประมาณรุ่นแขนหน่อยนะครับโอ้ ตัวนี้ต้มกำลังดีครับ แต้มแรกของมื้อนี้ครับผม หลังจาก เลิกการกลับมาครับมาใส่คำคำเขาก็ยังมี แต้มให้เห็นอยู่นะครับนะครับโอ้ ถือว่าโอเคครับผมเนี่ยกิริตกับพ่อจะได้อยู่ครับแต่ว่ามันหล่อนหล่อนเร็วครับ ตัวนี้ตายครับผมหัวขาดแต่ว่า ผมว่ามันบ่แม่นตายด้วยด้วยหัวเพราะว่าต้องมีแนวสวบมันนะครับ ตัวนี้ หลังนี้ครับ โอ้โหเงี้ยออกครับโอ้ นี่นี่เลี้ยวแท้ๆครับ นี่มันมันมันขาดครับพี่น้องมันเลยหมุนออกได้ครับ แต่ว่าเขาเอาจกดูครับ รู้สึกว่ามันออกมาหลายตัวอยู่ครับ เป็นเงี้ยก่อนนะครับเนาะ โอ้เบื้องหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ เอาขออนุญาตเปลี่ยนเงียครับหลังนี้คิดว่า อ่าที่มีโอ้พันเลยครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับ
ดึงคักครับดึงคักดึงจนพันแหละ
ครับดึงครับดึงครับ ครับเอา อันนี้รอบแรกของเขานะครับเนาะ ว่า หลุนไปน้ำกันครับพี่น้อง เปลี่ยนเงียวันนี้ผมดีใส่วิธีเสียบเบิ้ง ด้านหลังตัวนี้นะครับเนาะ โอ้อันนี้คือสิบ่ได้แล้วครับบาด เบิ้งเบ็ดเบิ้งเบิ้ง ลองยามกลับเบิ้ง แต่ว่าเขาใส่ประมาณเกือบยี่สิบเนาะวันนี้ยามกลับเขาได้มาแต่หนึ่งเดียวเขายามกลับต่อไปอีกครับหลังจากเปลี่ยนเงีย
เอา
โอ้
บุบะบุบะเราบัดนี้พี่น้อง
มาแล้วครับอือหือมาเบิ้งครับพี่น้อง โอ้อันนี้บ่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 ปานใดครับแต่ว่าโอเคครับไอไอช่อนเล็กครับผม
ปลาคอครับปลาคอ ช้อนเล็กช้อนเล็ก
ครับเบิ่งใส่นี่ครับ
อ๋อ
อ่าแต้มที่สองเข้ามานะครับผมขออนุญาต เอฟ ซี นะครับ ผลงานครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่ามือ หลังอาจจะว่ามันกิริตกะทีลองเงียเบิ้งต่อๆไปครับ ก็ปลาใส่นี่ถือว่าโอเคครับอ่ะสองแต้มครับพี่น้อง อ่ะครับเปลี่ยนเงียเก็บหมองเก่าก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปเขาจะว่ากันอีกครับเดี๋ยวจะ ครับเขาก็ยามเบ็ดต่อนะครับผม เดี๋ยวมาเรื่อยๆครับ ยังบ่ทันดึกง่ายนะครับเพิ่งสองทุ่มนะครับเพิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ยามกันไปเรื่อยๆครับอ้าวมาแล้วครับ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้องอู้
เอฟ ซีครับผม โอเคแล้วครับ
อันนี้ปลานิ้นบ่จาน
ครับ
ปลาเข็งใหญ่ว่ะ
อันนี้เป็นปลาหมอครับปลาเข็งบ้านเฮาครับพี่น้องโอ้ถือว่า ใส่นี่มาตรฐานครับผม โอ้แต่ว่ากินกินบ่เลิกด้วยครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ครับกินบ่เลิกครับกินบ่เลิกกินบ่เลิกครับครับใกล้ๆพี่น้อง อ่าแต้มที่สามของเฮาครับมื้อนี้ครับ
ป๊าดเอาเอามือฝ่ามือฝ่ามือดูเทียบฝ่ามือดูจาน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง ต้องต้องให้นิ่งก่อนนะครับเนาะ อันนี้โอ้เบ็ดกิ้วเลยครับพี่น้อง้
โอ
นี่ครับฝ่ามือครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดปากก่อนนะครับโอ้ก็
โอเคโอเค
ยามต่อนะครับเนาะจะใส่เบ็ดไว้ สาหลังหนึ่งครับเอาอย่างมาเบิ่งกันหน่อย นะครับ โอ้มีดินครับมีดินครับรุ่นฝ่ามือครับพี่น้อง ปรุงเลยครับ เนี่ย ครับ ถือว่าโอเคครับ
ใส่ใส่มึงดูได้ไปไหนแต้มเขาไปไหนละ
แต่หมูมีอยู่ สี่แต้มครับตอนนี้ ก็ถือว่าพอสมควรเนาะครับเนาะไอช่อนสองครับปลาหมอหนึ่งแล้วก็ตะเพียนหนึ่งครับผมอ่ะคอยดูกันต่อไปครับผม มาได้ประมาณ
เอาครับพี่น้อง
เพียงทางมา
ตามกันต่อครับรอบรอบรอบไหนคือรอบสองเนาะ
รอบสองครับยามรอบสอง หมุนจังเด็กอะ ดูกันต่อไปครับพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเห็นตาครับ ครับพี่น้องเบิ่งครับ
อ้าว โอ้
ครับอันนี้น่าจะเป็นปลาหมอครับน่าจะเป็นไส้เดียวกันครับเมื่อสักพักนี่นะครับพี่น้อง
ปลาหมอครับปลาหมอ
ตัวก้อนมาใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าตัวสีน้อยก็ น้อยนึงครับพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับเนาะ นี่ครับมันยังมือบ่จากลงอยู่ครับ ครับเราก็ใส่ไปใส่เพิ่มอีกนะครับนะ
หลังไหนล่ะ
โอ้ครับมีเสียงครับมีเสียงครับพี่น้อง โอ้ใส่พอสมควรครับบ่ใหญ่ ครับ แต้มที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้เพื่อนครับพี่น้อง
ห้าห้า
หาครับ ครับพี่น้อง โอ้
อ่ะ
ครับนี่เขาก็ยำไปเรื่อยๆดังนี่ก็แง่เงี้ยแง่เขาก็ยังอยู่นะครับเนาะ อ่ะต่อครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้ยังครับยังครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอลหลุดบอลหลุดครับบอลหลุดบอลหลุดครับพี่น้องเอาเอาเอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเด้อ เอฟซีครับ มีพอสมควรครับขออนุญาตครับ
โอ้บักเป่งเลยโอ้
ครับ พี่น้องครับนี่ครับ
พี่น้อง
ขออนุญาตกำก่อนนะครับน้ำมันหลุดไหมครับ โอ้
โอ้
ครับพี่น้องครับ แต้มต่อมาครับ
ซ้ำแขนพี่น้องเอ
อ่าค้รับ
ย
อ่ะ เนี่ยกิเลสเขาทำงานอยู่ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเก็บป่าก่อนนะครับเนาะ ไปนะ อันนี้ เขา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วตอนนี้คนไทยก็รู้สึกว่าเป็นเมื่อยๆครับผม มันขาดน้ำจอกหน่อยนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ใส่กำลังงามครับพี่น้อง ประมาณสามนิ้วนะ ครับผม โอ้ตัวตัวตัว ตัวนี้แห้งดีครับโอ้โห
เอา
นี่ครับ
ครับพี่น้องมาเลยหลังจากเข้าไปเรามาสองรอบเนาะ
รอบที่สองนะครับเนาะ รอบแรกได้มาสองแต้มรอบนี้ก็สิ ต้องหาแต้มหรือหกแต้มนี่นะครับแต่ว่า เมื่อกี้ไปสั่งกิโลมาได้ น้ำหนักรวมโลสองครับ ถือว่า สองรอบก็ถือว่า บ่ขี้ได้ขี้ได้ครับอันนี้ห้อง มะยามรอบสามครับ เพิ่งลงมาครับ นะครับ อันนี้รอบที่สามครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เรา สิมา ยามเบ็ดนะครับผมก็ตื่นครับพี่น้อง อันนี้กู้มาแล้วสองหลังครับ มีหอยกัดอยู่ครับ จนกิ้วครับ ว่าบ่ได้ยามครับ เอา รอเบิ่งลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง นะครับ จากนี้กู้มาได้พอสมควรครับ ว่าคือทรงที่มีเสียงครับพี่น้อง
เอามีเฮครับมีเฮพี่น้อง
โอ้ครับปลาช่อนครับปลาคอครับ ใส่ สวยๆครับผม
คอครับคอ
มาครับ
นี
สำหรับตอนเช้าเขาครับ
่ หนึ่งแต้มตอนเช้าครับนี่
สวยๆครับ โอ้ ปกติ อันนี้ก็ห้อยลากครับโอ้พี่น้องครับ มันเบ็ดห้องครับ
อู้ลากไปข้างหลังมันติด
บ่ได้ยามอีกครับ โอ้มีดินครับพี่น้อง โอ้หลังนี้มีดินครับ มีตัวครับมีตัวครับ อันนี้เป็นตาหน้าเขาครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ ครับ อันนี้หลังสุดท้ายครับ สุดท้ายครับเสื้อไผ่ครับพี่น้อง
ไอ้โอ้ โอ้พี่น้องโอ้
นี่ครับ
มึงมึงมึง ปลาเข็งไง
จริงครับผมม้วนปลาคอด้วยครับ เบื้องหัวว่านปลาคอครับแต่ว่าโมเมนครับ
มึงมึงครับมึงเต็มพี่น้องซ้ำแขนครับ
มันครับพี่น้อง นี่ครับสำแขนเลยครับปลาเข็งนี่ครับบนปลาคอครับ สำหรับเช้านี้ได้ มาอีกสามแต้มครับพี่น้อง
สามมือขึ้นนี่ใช่มือขึ้นนี่หกเนาะ
คืน บ่หกกับเจ็ดนี่นะครับจำบ่ได้ยามเสร็จแล้วครับ ตอนเช้านี้เขาได้มา สามแต้มนะครับนี่เบ็ดเขาก็ ใส่ซ้ำนี่แหละครับของเมื่อคืนนี้เอามาใส่เพิ่มก็ ปลาก็พอมีอยู่ครับแต่ว่ามันหล่อนเงี้ยมันหล่อนเร็วครับเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะได้หาเงี้ยใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวเราคอยติดตามกันเบิ่งต่อไปครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะโอกาสหน้าพ้อกันครับผมฝากจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
ลาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับด้วยครับเดี๋ยวจะมีคลิปอีกต่อไปครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ